ตอนนี้ก็มาถึงภูชี้ฟ้าแล้วนะคะ นี่คือบรรยากาศของเช้านี้ เออ แต่ว่าเวลายิ้มสวยมาก อันนี้ก็เป็นลานจอดรถนะคะ เดี๋ยวเราต้องใช้เท้าเดินขึ้นไปข้างบน อีกประมาณ 600 กว่าเมตรนะคะ
ดูไปข้างล่างมันหมด
ถ้าไปถึงข้างบนนี่กี่ร้อยเมตรนะ
ประมาณ 700 กว่าเมตร
พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว ไม่ทันแล้ว <laughs> ไปถ่ายวิว
พระอาทิตย์ขึ้นตั้งแต่ 6 โมงแล้ว
รอ ใช่ละ เราต้องมาตี 4 ใช่ไหม
น้องตื่นไม่ไหว
พระอาทิตย์ขึ้นเรียบร้อย ดูสิ ใช่ไหม
ขึ้นแล้ว 7 โมงกว่าแล้วนี่
อุ้ย ไม่มานานมากเลยอ่ะพี่อ่ะ
จริงเหมือนกัน อ้าว ผมก็ขอกลับแบบแต่ว่าแต่ละมันเนี่ย
มีคนอยู่ข้างบนก่อนเราแล้ว อิจฉาเขาจังเลย ไม่มีนี่ มี
มี น้องก็เห็น เขาไปจะเขาไกลไป
ถ่ายตรงนี้ก็สวย
เออ
เดี๋ยวขาขึ้นเราขึ้นไปข้างบนก่อนเนาะ ขาลงมาค่อยนอนไว้ใส่หูฟังไว้อย่างเงี้ยให้เธอถ่าย พี่ไปดูในไอ้อันนั้นมา ที่เธอให้สมัคร ที่เธอโหลดให้เมื่อก่อนอะ
เลยมันไอ้ก่อน
เออ
อ๋อ Pinterest
เออ อะไรก็เออไปหมดแหละ สวยมาก สวยจริง พอพระอาทิตย์กำลังขึ้นเนาะ มาสิ ตอนนี้ถ่ายเลย Daꞈ jaˇ. Daꞈ jaˇ.
ยกแขนแบบเมื่อกี้สวย